บายดีและกกสวัสดีตอนสายๆนะทุกคนวันนี้พิมพ์พรกัสิไปหาเลาะเบิง้งลูกไม้แถวแคมห้วยแพลทุกคน,นนี่อุปกรณ์พิมพ์พรกับสิมีกระตาคองเนาะบิงเธอสิได้ควัดเคสไส้น้ำทุกคนเบิ้งร่วกันเนาะว่าพิมพ์พรสิได้พี่ลืมวันนี้นะอ๋ออะไรกันเลาะไปวันนี้กันทุกคนเอ้ยเลาะไปแคมห้วยเพลแหละเนาะนะมาหอดกอกลูกไม้เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน บ้าน่ะเขียวมาแล้วทุกคนไอหน่อไม้น่ะนี่ทุกคนทินพรเห็นโด่งน่อไม้นี่นี่ทุกคนสวัสดีค่านี่อ่เะนะเหี้ยวเติบแต่ตอนนี้เอาได้อยู่ทุกคนเลยน,นี่ทุกคนบ้นน่ะทุกคนเห็ดหรียรู้ไม้นะ งามยด้ทุกคนนะาอ่อนค่ะแค่ไหนป้า,ด,าดวงง่ายทุกคนเลยน้กไม้หย่ำานี่กะถือซ้ำนี้อ่อนเลยนะทุกคนเนาะเพราะว่ามันอึดแล้วจุดจุดนี่ทุกคนอ่อนคับได้ทุกคนทุกคนบันนี้จะมาคัดเก็บไดเนาะดูไม้กะหาได้หน่หมง แต่ว่าลงมาโวยแล้วก็หาทุกใจน้ำนทุกคนเลยนี่ทุกคนมันแล้วทุกคนไม่เธอตัวเดียวมั้งบอก นี่ทุกคนได้แล้วนี่แคทจิ๊กอันนี้นะ นี่ทุกคนได้อีกแล้วเลยนี่โหลายอะไรคิดใส่นะ่าหมานหมานหมานอะไรทุกคนเออคิดใส่ร้ายร้ายร้ายนี่ ลงน้ำแม่ทุกคนหลายทุกคนเอ่ยนี่นน นีไ่ได้ีกแลได้อแลทุกคนหมานทักทุกคนเลยนี่ Tôi như như rồi các con. Ừm. Mãn nào các con ơi. นี่ทุกคนนี่หมาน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 แห้งคนไอ้เมื่อนี้นี่นี่ บาทละสองตูทุกคนบาโทหลายอาลี่ทุกคนเอมวันนี้เน่ะหมันคักมันนี้นะ่นนนนะโอ้สลามถูกค่อยแล้ว เม็ดแร่ทุกคนเอ้ยเม็ดบอลโคตรแร่มองนี้เน่ยคลดเขียดก็ได้พอประมาณแล้วนะพิงพอนก็สิได้มือแล้วทุกคนรู้ไหมพิงพอนก็ได้น้อยนึงทุกคนเอ้ยโบลายไปเื้อเขียดกันทุกคนนี่ทุกคนหลายอยู่ได้เขียดนะทุกคนฮะคนขึ้นมาตะห้วยกับหอดทงหน้าแะ้วทุกคนเอยทงหน้าก็คือทีอีกนึงเด้อทุกคน ทุกคนไอพอตามาฮอตเท่งเนาะนี่รูมายพิพพรก็ได้หลาเตื้อทุกคนพอแกงทุกคนไอรูมายก็ดีเก่งอ <ๆ S 2> ยู่กู๊กูนี่แซ่บทุกคนเลยพี่พิพพรก็ได้หลาเตื้อทุกคน หมันเหมือนนี้ทุกคนนี่ทุกคนหมันอยู่ได้เมือนนี้ไนะนี่รู้ไหมกับพ่อแก่งและสัมผนีน้นะทุกคนนี่เค้กไส้ก็ดีตูพวกตุ้ยๆทุกคนเอ้ยวันนี้พี่พอดก็ขอ,ขอจบคลิปเพลงเท่านี้นะทุกคนเนาะสบายดีและสวัสดีมาสู่ทุกคน